สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนรักนัก,การเกษตรครับวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3ามกะเลื้องแพ่นนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนแอะมิโนโเวอร์แพนคาร์บานสูตรอลิโกโซ,ซัคคลายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปร,ปรับปรุงดินครับตาหญิงเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่12ครับบ้าน เขาสามหน้าตำบลดอนศักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาปลูกทุเรียนหมอนทองครับไว้100ต้นปัจจุบันนี้เหลือเพียง50ต้นแล้วก็อายุตั้งแต่เริ่มปลูกมาปัจจุบันนี้อายุ7ปีแล้วเขาก็บอกต่อครับว่าตั้งแต่เริ่มปลูกมาก็ใช้เคมีอย่างหนักเคมีอย่างหนักมาปีที่5สอนเป็นทุเรียนสอนเป็น โอ้โหได้ผลผลิตมา2ตันแต่ต้นก็โทมใบก็ไม่ไหวนะครับพอปีที่6กนะครับก็ได้มาอีก2ตันแต่คราวนี้ครับโทมหนักโทมกันเรียกว่าหัวใจของเขาแทบสลาย แต่โชคดีครับมาพบที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์แนะนำสามเคลือว์แพนสูตรใหม่ให้โอ้โหใช้แล้ววันนี้หน้าชื่นตาบานบอกว่าโอ้โหใช้แล้วต้นที่เสียหายจากไฟท็อปไม่ว่าฟิวซาเลียมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับต้นของเขานะครับซึ่งเสียหายไปเป็น50ต้นครึ่งต่อครึ่งกลับคืนมา mm hmm. พอคืนมาปุ๊บครับดอกก็ดีใบก็ดีรับผลก็ดี ปีนี้เขาคาดไว้นะครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยจากผลงานของ3ามเกลือวัวแพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยเขาบอกว่า5ตันเห็นเห็นเป็นอย่างไรมาพบกับนะครับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับท่านสองท่านครับสวัสดีครับเจ้าของสวนช่วยแนะนําตัวเองด้วยครับครับชื่อชายทงงใจขันแข็งกับเชื่อเด่นชื่อัยครับพี่ชายผมขออนุญาตเรียกนะครับพี่ชัยครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับครับผมสันธานใจเอื้อครับเป็นผู้แนะนําคู่หูมาถเจนบนแผนสูตรใหม่ครับท่านที่ปรึกษาครับผมอยากถามนิดหนึ่งว่า เหตุอันใดถึงพาผมมาอย่างสวนแห่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในภาคต่อต่อไปครับครับสวนแห่งนี้เดิมเนี่ยผมผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่าต้นมันโศกแล้วก็ผมอยากจกให้น้องชัยเนี่ยลองทดลองใช้ดูโชคดีที่น้องชัยเปิดใจแล้วก็ใช้ร้อยเปิดเซ็นเลยไม่ได้ไม,ไม่ไม่มีข้อกังวลอะไรเลยเดิมจริงๆน้องชัยอา,อาจจะไม่เชื่อ แต่ว่าผมบอกว่าทดลองใช้ไปก่อนทดลองใช้ไปก่อนแล้วก็ปรากฏว่าประมาณสัก2อถึงสาสัปดาห์ก็เห็นผลนะครับเริ่มมียอดแตะเริ่มแตกยอดใบเริ่มเขียวต้นที่ที่อาการป่วยก็เริ่มดีขึ้นน่นะครับรบก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็น้องชัยและคนรอบข้างก็มีความมั่นใจครับครับผมกลับมาถามที่พี่ชัย<ม>พี่ชัยครับตอนที่ตรปลูกทุเรียนตั้งแต่เริ่มต้นปลูกอะตอนนั้นทุเรียนทั้งหมดที่สวนของพี่นี่มีกี่ต้นครับร้อยต้นครับหนึ่งร้อยต้น ตอนนั้นที่เราเริ่มปลูกมันนะมันเป็นยังไงบ้างครับเราใช้อะไรบำรุงดูแลรักษาครับก็ใช้เคมีล้วนๆกับล้วนๆเลยครับแล้วแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพอมันถึงเวลาที่มันควรจะออกลูกเนี่ยมันออกเมื่อปีไหนครับปีที่ห้าครับปีที่ห้าตอนนั้นต้นทุเรียนเรายังสมบูรณ์ดีอยู่ไหมครับสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นเลยจากการใช้เคมีมานะครับแล้วพอถึงปีที่ห้าเนี่ยเราได้ผลผลิตมาสักกี่ตันครับสองตันกว่ากว่าสองตันกว่ากว่าแล้วถัดมาละครับเรายังใช้เคมีเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วเป็นยังงงงไบ้าต่อชว ปีที่6ได้ไปรนะมาณเท่าเดิมเท่าเดิมเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับต้นที่ได้2ตันเท่าเดิมมันมีอะไรที่บ่งบอกว่าเราจะเสียหายครับมันตายเยอะตายเยอะด้วยโรคอะไรครับโรคเน่าคอดินเนี่ยโรคเน่าคอดินจากร้อต้นปัจจุบันตอนที่6ปีนะ่ะมันเน่าเสียหายไปกี่ต้นครับมันห้าต้นครึ่งหนึ่งเลย ไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเลยเรอครับว่ามันจะเสียหายขนาดนั้นไม่ครับอยู่ๆก็โซมเองอยู่ๆก็โซมต้นก็ล้มไปนี่ยังเห็นซากของความเสียหายอยู่เลยนะครับ,รบว่ามันการเสียหายครั้งนั้นแล้วพี่ชัยค้นหาอะไรที่จะมาดูแลต่อนะครับก็ดูใน YouTube ไปจวนคู่ไปดูคู่หูครับแล้วไปพบว่าอะไรครับนี่พบอาจารย์มาช่วยแนะนําด้วยไปพบท่านอาจารย์สันฐานครับตอนนั้นเราเชื่อไหม ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นคําตอบแรกสําหรับทุกคนว่าไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราเชื่อเขาด้วยเหตุผลไหนครับก็ลองเปิดใจดูลองใช้ดูลองใช้ดูเพราะมันถึงขั้นเหลือห้าสิบต้นแล้วถ้าไม่เชื่ออีกห้าสิบต้นนี้อาจจะไปก็ได้ถูกไหมครับมีโอกาสมีโอกาสนะครับพูดว่ามีโอกาสซะด้วยนะครับตอนนั้นพอโอกาสของเรามาคือพบกับท่านที่ปรึกษาแล้วเนี่ยเราก็มองว่าลู่ทางของเรามาแล้วตอนนั้นนํามาใช้นะ มาใช้ทั้ง3ามกันเลยไหมครับครับทั้งคู่หูทั้งหญิงเกษตรครับเราใช้หญิงเกษตรยังไงครับก็3กิโลต่อต้นกี่เดือนครั้งครับประมาณเดือนละครั้งเดือนละครั้งแล้วทางใบทางต้นะอะไรนี่ละครับเราใช้คู่หูอย่างไรก็เจ็ดวันครั้งตอนนั้นเจ็ดวันครั้งเราดูแลรักษาไปกี่วันครับถึงเห็นว่าโอกาสเราจะเสียหายม่มันมาแล้วมันกี่อาทิตย์กันครับสามอาทิตย์สามอาทิตย์เราเห็นอะไรก่อนครับ ก็ใบเริ่มดีขึ้นเริ่มใบเขียวขึ้นแต่ยอดยอดมาเยอะยอดมาเยอะเลยนะใบเขียวยอดมาเยอะพวกโรคต่างๆที่เรากลัวว่ามันจะมาเอาต้นของเราไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับมันก็เริ่มดีขึ้นแ,แผลก็เริ่มแห้งแผลเริ่มแห้งแล้วมันมีการขยายพื้นขึ้นไหมครับต้น,ตนขยายขึ้นต้นขย,ยขน,ตนขยายขึ้นนะตั้งแต่เดือนไหนครับที่ท่านที่ปรึกษาพามาให้นะ่ะเดือนธันวาครับเดือนธันวา2067ครับก็ใช้มาตลอดพอเราบำรุงมาเสร็จแล้วดอกเราออกในเดือนไหนครับช่วงมกราครับมกราโอ้บำรุงมาแป๊บเดียวก็เป็นมกราแล้ว ดอกเป็นยังไงบ้างก็ดอกสวยครับนี่เราบอลลูนใหญ่ขวายาวออกเยอะไหมครับออกเยอะครับออกเยอะเหลือห้าสิบต้นเนี่ยออกสักกี่ต้นเงินครับก็เกือบทั้งหมดทั้งหมดนะครับเอาถือว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นไหมครับมันจะเว้นสักต้นหนึ่งก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นก็แล้วกันนะครับดังนั้นก็มาดอกออกหมดใบมานะครับต้นขยายแผลหายแล้วนะครับพี่ชัยครับพอมันเราเห็นอย่างเงี้ยดอกออกเยอะอย่างเงี้ยเมื่อก่อนน่ะถ้าดอกออกเยอะอย่างเงี้ยเรายังจะกลับไปสู่เคมีอีกไหมต้องเอามาฉีดอีกไหม ไม่ไม่เอาเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมันเข็ดหรือยังไงครับ <c oughs> ก็ลัว <c oughs> กลัวแล้วเริ่มกลัวเคมีที่จะเอามาช่วงดอกก็ต้องใช้เคมีตัวหนึ่งถูกไหมครับ <c oughs> ช่วงทําใบก็ต้องใช้เคมีตัวหนึ่งพอถึงตอนทําผลผลที่เราเห็นจากดอกอะดอกเต็มเนี่ยทุกต้นเลยใช่ไหมครับไว้เป็นผลนี่มันผลมันมาเหมือนกระดอกไหมครับ <c oughs> ผลหนึ่งเนี่ยต่อต้นหนึ่งสักกี่ผลต่อต้นครับประมาณสี่ห้าสิบผลสี่ห้าสิบผลเลยนะห้าสิบต้นนี่ออกทุกต้น ลักษณะผลเป็นยังไงเล่าผมฟังโดยละเอียดเถอะทรงสวยกับกลุ่มน้ําสวยดูพื้นได้มาตรฐานนะสองสาม่สองสามสเลยนะ <Okay. S 1> ก็หมายความว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้กับสามเกลอก็บังเกิดผล แล้วตอนนั้นเรายอมรับไหมครับว่าสิ่งนี้เกิดจาก3ามเกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่ยอมรับยอมรับเลยยอมรับโดยที่จากหัวใจของผู้ที่กําลังจะสูญเสียไปอีก50ต้นนะครับต้องยอมรับถ้าไม่ยอมรับก็ไม่เหลือแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่โล่งๆนะครับมันผิดกันมากไหมกับเมื่อก่อนกับตอนนี้ผิดเยอะกันและสมัยที่เราใช้เคมีต้นทุนตอนที่เราได้มา2ตันน่ะเมื่อตอน5-6ปีน่ะต้นทุนของเราเท่าไหร่ครับพี่ชัยปีเป็นแสนครับปีละเป็นแสน ก็หมายความว่าทุกปีเป็นแสนเป็นแสนหมดเลยปีนี้ที่มาใช้สามเกลือสูตรนวัตกรรมใหม่พี่ชัยใช้เงินทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการาบำรุงดูแลรักษาเพื่อมาสู่ห้าตันนี้เป็นเงินเท่าไหร่ครับประมาณสี่ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นครับก็ลดลงไปเป็นครึ่งเลยนะครับอันนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่เราได้มันสมความปรารถนา แล้วมันก็เป็นสองเท่าสามเท่าจากที่เดิมถูกไหมครับพี่ชัยครับถ้าอย่างนี้เรามองเห็นกันอย่างนี้ก็ถือว่ามีความสุขใจในฐานะที่นัากการเกษตรเนี่ยนะครับที่ได้รับคําแนะนําดีๆจากที่ปรึกษาอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกความภาคภูมิใจเราอย่างไงที่เรามองเห็นแล้วเนี่ยครับว่าเราจะสูญหายไปทั้งหมดแต่วันนี้กลับคืนมาครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังได้ผลผลิตนะครับเป็นสองเท่าสามเท่าอยากบอกอยังไงกับพี่น้องนัากการเกษตรทั่วไปครับครับลองเลองเปิดใจดูครับว่าใช้แล้วดีจริงๆครับ ชัดเจนนะครับเปิดใจดูใช้แล้วดีจริงๆสั้นๆนี่คือความคิดและความอ่านที่รักษาต้นไม้เอาไว้นะครับเหลือครึ่งหนึ่งแต่ว่าได้ผลผลิตเป็น2เท่าสาเท่าก็ถือว่าลดบทความกันลงไปนะครับว่าสิ่งที่สูญหายกลับได้คืนมาจากการใช้ผลิตภัณฑ์ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับจาสันถานครับช่วยบอกพี่น้องด้วยนะครับว่าถ้าใช้แล้วมันดีอย่างไรบอกเพื่อนต่อๆไปอย่างไรและเป็นประโยชน์อย่างไรครับเรียนเชนครับครับตามประสบการณ์ของ สวนของน้องชัยนะครับตอนที่ผมมาเปิดใจผมผมไม่ได้เปิดใจเรื่องของการขายขายคู่หูมาสจัน่นไม่ได้ไม่ได้เปิดใจด้วยการขายผลิตภัณฑ์แต่ที่เปิดใจผมเปิดใจเรื่องของการประหยัดต้นทุนนะครับเห็นว่าชาวทุเรียนส่วนใหญ่จะลงทุนกันเยอะมากนะครับของน้องชัยเดิมเนี่ยลงทุนเป็นแสนเมื่อมาใช้ตัวนี้ลดต้นทุนเหลือครึ่งหนึ่งซึ่งมันมันเป็นเรื่องที่ที่เหลือเชื่อมหัศจัย์จริงๆ นะครับแล้วแต่ผลผลิตแต่ว่าผลผลิตนั้นมันได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะงั้นชาวสวนทั้งหลายนะครับลองเปิดใจใช้คู่หูผมเชื่อมั่นว่ามันลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนได้มากเลยทีเดียวการใช้คู่หูเนี่ยผมบอกไว้อย่างหนึ่งว่าเราใช้คู่หูเป็นหลักเราจะใช้อย่างอื่นเสริมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าปัญหาของชาวสวนตอนนี้ก็คือใช้อย่างอื่นเป็นหลักใช้คู่หูเสริมมันจึงไม่ได้มันไม่ไม่ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าน้องชชยที่ใช้ยอยู่กันอันนี้น้องชชยใช้คู่หูเป็นหลักและก็ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันจึงประสบความสำเร็จอย่างนี้ครับโอ้นี่ครับสมกับสโลแกนนะครับนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผล,ผล,ผลิตไม่มีสารพิษเจุปนแล้วก็เพิ่มผลกําไร,กรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนบทสรุปอย่างนี้สั้นๆแต่ได้ใจความพลังใจของพี่น้องทั่วประเทศครับนี่คืออีกหนึ่งต้นแบบ ของความร่ํารวยและความยั่งยืนของพี่น้องการเกษตรทั่วประเทศครับเราทั้ง3าขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะหาอีกหลายต้นแบบครับเพื่อมาให้พี่น้องมีความยั่งยืนและก็ลดต้นทุนอย่างนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ3ามเกลอแพร่พสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุน<ผ>เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร,ร,กรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืน